สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงนี้เชิญทุกท่านติดตามรับชมข่าวค่ะ เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมอาสาสมัครสาธารณสุขเขตเทศบาลนครแม่สอดประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมมอบเงินค่าตอบแทนการทำงาน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่สอดเปิดโครงการจัดระเบียบสายสื่อสารโทรคมนาคมบนเสาไฟฟ้า พี อี เอ แม่สอด สายการบินการแอร์ร่วมกับเอเชียวันเทรเวลแอนด์ทัวร์นำสื่อมวลชนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากบินเหินฟ้าแม่สอดดอนเมืองในโครงการสื่อมวลชนสัญจร นายกเทศมนตรีนครแม่สอดต้อนรับผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค ห้า และคณะนักเรียนสารวัตรลงพื้นที่ศึกษาดูงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากแม่สอดพบพระแม่ระมาดค่ะ ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดจังหวัดตากให้การต้อนรับพลตำรวจตรีอุดมพรหมสุรินทร์ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค ห้า ลำปางพร้อมคณะนักเรียนสารวัตรสังกัดกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ นายที่กำลังเข้าเรียนหลักสูตรสารวัตรสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า ที่เดินทางมาศึกษาดูงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากแม่สอดพบพระแม่ระมาดที่อาคารสำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากการเดินทางมาของผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค ห้า ลำปางพร้อมคณะนักเรียนสารวัตรสังกัดกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า ที่มาศึกษาเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนั้นดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ได้ให้ความรู้กับนักเรียนสารวัตรร่วมกับนายชัยวัฒน์วิทิตธรรมวงศ์ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้นำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้กับการพัฒนาเศรษฐกิจในยุคเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เอ อี ซี และการเข้าสู่ตำรวจอาเซียนตำรวจสากลแห่ง เอ อี ซี รายงานข่าวแจ้งว่า นครแม่สอดเป็นเมืองศูนย์กลางเชื่อมสองทวีป บนเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจ East West Economic Corridor อี เวค มีกลุ่มประเทศ เอ ซี เอ็ม อี ซี เอส ไทย พม่า เวียดนาม ลาว กัมพูชา ประชากร หกร้อยสิบ ล้านคน และเชื่อมกลุ่มประเทศ บี ไอ เอ็ม เอส ที อี ซี อินเดีย ศรีลังกา ไทย บังคลาเทศ ภูฏาน พม่า และเนปาล ประชากร หนึ่งพันสามร้อย ล้านคน รวมประชากรสองกลุ่มประเทศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ล้านคน นครแม่สอด เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก จึงเป็นที่น่าสนใจของนักธุรกิจ การค้า การลงทุน การท่องเที่ยว ที่เข้ามาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่สอดเปิดโครงการจัดระเบียบสายสื่อสารโทรคมนาคมบนเสาไฟฟ้า พี อี เอ แม่สอดค่ะ
ที่บริเวณหน้าอาคารสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแม่สอด นายประทีปโพเทียม ปลัดอาวุโสอำเภอแม่สอด เป็นประธานเปิดโครงการจัดระเบียบสายสื่อสารโทรคมนาคม บนเสาไฟฟ้า พี อี เอ แม่สอด โดยมีนายธนกิจน่วมอิน ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่สอด เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ โดยในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายรักพงษ์บุญสิริ ปลัดเทศบาลนครแม่สอด ผู้แทนนายกเทศมนตรีนครแม่สอด กล่าวขอบคุณหน่วยงานต่างๆ กว่า สิบสี่ หน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ และส่งเจ้าหน้าที่เข้าร่วมปฏิบัติภารกิจอันประกอบด้วย สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน บริษัทการสื่อสารแห่งประเทศไทยโทรคมนาคมจำกัดมหาชนสาขาแม่สอด บริษัทสตาร์เคเบิลทีวีจำกัด บริษัทแอดวานซ์อินโฟเซอร์วิสจำกัดมหาชน บริษัทซูเปอร์บรอดแบนด์เน็ตเวิร์กจำกัด บริษัท ที ที แอนด์ ที จำกัดมหาชน บริษัท Triple T บรอดแบนด์จำกัดมหาชน บริษัท จัสเทลเน็ตเวิร์กจำกัด บริษัท ทรูนิเวอร์เซล คอนเวอร์เจนซ์จำกัด บริษัท โทเทิล เอ็กเซส คอมมูนิเคชั่น จำกัดมหาชน บริษัท ยูไนเต็ด อินฟอร์เมชั่น จำกัด บริษัท ซิมโฟนี คอมมูนิเคชั่น จำกัดมหาชน และบริษัท อินเตอร์ลิงก์ เทเลคอม จำกัดมหาชน โดยทั้งหมดจะออกปฏิบัติหน้าที่ในเขตเทศบาลนครแม่สอด ซึ่งวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการในครั้งนี้ เพื่อเป็นการนำความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน เอ อี ซี เพื่อรองรับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก และรองรับนโยบายของผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรีจัดกิจกรรมทำพิธีไหว้ครูและครอบครู ดนตรีนาฏศิลป์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
คณะครูและนักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี จัดกิจกรรมพิธีไหว้ครู และครอบครู ดนตรีนาฏศิลป์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่หอประชุมโรงเรียนวัดชุมพลคีรี เขตเทศบาลนครแม่สอด โดยมีนายชัยรัตน์ยศบันเทิง ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และมีคณะครูนักเรียนด้านชมรมศิลปะการดนตรีนาฏศิลป์ จากสถานศึกษาและประชาชน ในเขตพื้นที่อำเภอแม่สอด อำเภอแม่ระมาด และอำเภอพบพระ เข้าร่วมพิธีกว่า ห้าร้อย คน พิธีไหว้ครูดนตรีไทย เป็นพิธีไหว้ครูที่บรรดานักดนตรีไทย จำเป็นต้องผ่านกระบวนการไหว้ครูตามขั้นตอน เพื่อให้เกิดสิริมงคล และเป็นการอำนวยอวยพรให้แก่ลูกศิษย์ที่ใช้วิชาชีพดนตรีเลี้ยงตนเองและครอบครัว ประกอบกับการสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีที่สืบทอดกันมาแต่บรรพบุรุษ โดยมีความมุ่งหมายในพิธี เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศล ด้วยการถวายเครื่องสักการะ พลีกรรม แก่ปรมาจารย์ทั้งหลายทั้งปวง ที่มาประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้แก่ศิษย์ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความมั่นใจในการเรียนนาฏศิลป์เป็นอย่างดี เมื่อได้ผ่านพิธีกรรมมาแล้ว เพื่อเป็นการขอขมาลาโทษ หากศิษย์ได้กระทำสิ่งที่ผิดพลาด โดยการรู้เท่าไม่ถึงการ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านกายกรรม วจีกรรม หรือมโนกรรมก็ตาม เพื่อไว้สำหรับต่อท่ารำที่เป็นเพลงหน้าพาทย์ชั้นสูงที่มีความเชื่อมาแต่โบราณว่า เพลงหน้าพาทย์บางเพลงจะต้องต่อท่ารำในพิธีไหว้ครู จึงจะเกิดเป็นสิริมงคลแก่ผู้สอนและผู้เรียน และเพื่อเป็นสิ่งเตือนสติให้ศิษย์ระลึกถึงครู อันเป็นเครื่องเตือนใจที่จะประพฤติแต่ในสิ่งที่ดีงาม อยู่ในศีลธรรมจรรยา ตั้งตนอยู่ในโอวาทคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ การไหว้ครูนับเป็นวัฒนธรรมไทยแบบหนึ่ง เป็นขนบธรรมเนียมอันดีงามในส่วนที่เกี่ยวกับกิริยามารยาท สัมมาคารวะ และมีส่วนที่มีแนวโน้มน้าวจิตใจมนุษย์ ให้รักษาคุณงามความดี รักษาวิทยาการ สืบเนื่องไปได้ด้วยดี ทั้งยังจูงใจให้เป็นผู้มีนิสัยอ่อนโยนไม่แข็งกระด้าง การไหว้ครู คือการแสดงความเคารพกตเวทีแด่ท่านบุรพาจารย์ และครูบาอาจารย์ ผู้ซึ่งได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ศิษย์ในฐานะผู้สืบทอดมรดกทางวิชาการ จึงได้พร้อมใจกันปวารณาตน รับการถ่ายทอดวิชาความรู้ด้วย ความวิริยะอุตสาหะมานะอดทน เพื่อจะได้เป็นความรู้ติดตัวนำไปประกอบอาชีพ เพื่อสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ตนเอง ในภายภาคหน้าต่อไป
อำเภอแม่สอดเปิดศูนย์เตรียมความพร้อมชุมชนรับมือภัยพิบัติเมืองแม่สอดค่ะ
ที่บริเวณโรงสูบจ่ายระบายน้ำชุมชนสองแควสองเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด นายปรีชาใจเพชร นายอำเภอแม่สอด มอบหมายหน้าที่ให้ นายเกรียงศักดิ์บุญตาปวน ปลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอแม่สอด เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์เตรียมความพร้อมชุมชน รับมือภัยพิบัติเมืองแม่สอด โดยมีเจ้าหน้าที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม หน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่ สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ประธานแต่ละชุมชน และประชาชนในพื้นที่ร่วมงานในครั้งนี้กว่า หนึ่งร้อย คน ด้วยเครือข่าย จัดการภัยพิบัติธรรมชาติ โดยมีชุมชนท้องถิ่นเป็นศูนย์กลางในเขตเทศบาลนครแม่สอด ได้ร่วมกับนักวิชาการจากสถาบันการศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ดำเนินงานโครงการส่งเสริมและสนับสนุนเครือข่าย จัดการภัยพิบัติธรรมชาติ โดยมีชุมชนท้องถิ่นเป็นศูนย์กลาง ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ร่วมกับ มูลนิธิสถาบันวิจัย เพื่อพัฒนาท้องถิ่นเป็นศูนย์กลาง ได้จัดทำโครงการเตรียมความพร้อมชุมชน รับมือภัยพิบัติน้ำท่วมขึ้น เพื่อลดความเสี่ยงจากภัยน้ำท่วมเมืองแม่สอด
เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมอาสาสมัครสาธารณสุข เขตเทศบาลนครแม่สอดประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมมอบเงินค่าตอบแทนการทำงานค่ะ
ที่ห้องประชุมโกเมนเทศบาลนครแม่สอด ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด เป็นประธานการประชุม อาสาสมัครสาธารณสุขเขตเทศบาลนครแม่สอด ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมด้วย รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วยโดยในการประชุมมีสาระสำคัญฝากถึงอาสาสมัครสาธารณสุขในเรื่องการสำรวจผู้ที่มีจิตอาสาทำหน้าที่อสมใหม่แทนอสมเก่าที่เสียชีวิตไปสำหรับผู้ที่สนใจสามารถส่งรายชื่อไปที่หัวหน้าอสมแต่ละเขตโดยผู้ที่สนใจจะต้องเป็นผู้ที่มีที่อยู่อาศัยในเขตเทศบาลนครแม่สอดอายุไม่เกินห้าสิบปีอ่านออกเขียนได้เรื่องการตามงานการชั่งน้ำหนักเด็กที่มีอายุตั้งแต่ ศูนย์ถึงห้า ปีที่อยู่ในเขตเทศบาลนครแม่สอดซึ่งจะออกปฏิบัติหน้าที่ สี่ ครั้งต่อหนึ่งปีการส่งผลงานให้ส่งงานตามกำหนดที่ได้แจ้งไว้เพื่อนำส่งและเบิกจ่ายเงินค่าตอบแทนการทำงานและการรณรงค์ปลอดลูกน้ำยุงลายในชุมชนซึ่งในขณะนี้เข้าสู่ช่วงฤดูฝนมักจะมีภาชนะหรือแหล่งน้ำที่มีน้ำขังทำให้มีลูกน้ำยุงลายเพิ่มมากขึ้นจึงเน้นย้ำให้อสม ออกรณรงค์ให้ความรู้แก่ประชาชนในเขตพื้นที่รับผิดชอบหมั่นสังเกตอย่าให้มีน้ำขังอันเป็นแหล่งก่อให้เกิดลูกน้ำยุงลายและสังเกตประชาชนในเขตที่รับผิดชอบว่ามีผู้ป่วยหรือไม่อันเป็นการป้องกันและรับมือกับสถานการณ์เพราะอาจจะเป็นผู้ป่วยไข้เลือดออกได้
เอ้ <laughs> หายเหนื่อยหายเหนื่อย
สายการบินการแอร์ร่วมกับเอเชียวันเทรเวลแอนด์ทัวร์นำสื่อมวลชนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากขึ้นเหินฟ้าแม่สอดดอนเมืองในโครงการสื่อมวลชนสัญจรศึกษาเส้นทางการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวรับ เอ อี ซี ค่ะ ที่ท่าอากาศยานอำเภอแม่สอดจังหวัดตากร้อยเอกสมพงษ์สุขสงวนประธานบริษัทการนิธิเอวิเอชั่นจำกัดและนางทิติพรกาสมสันกรรมการผู้จัดการบริษัทเอเชียวันเทรเวลแอนด์ทัวร์จำกัดได้นำคณะสื่อมวลชนในเขตพื้นที่ห้าอำเภอชายแดนจังหวัดตากประกอบด้วยสื่อวิทยุโทรทัศน์สื่อหนังสือพิมพ์สื่อออนไลน์ในเขตพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากจัดโครงการสื่อมวลชนสัญจรบินเหินฟ้าไปกับสายการบินการแอร์จากสนามบินแม่สอดจังหวัดตากไปสนามบินดอนเมืองกรุงเทพมหานครเพื่อให้นักข่าวและสื่อมวลชนทุกแขนงในเขตพื้นที่ห้าอำเภอชายแดนจังหวัดตากได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่บนเครื่องบินคุณภาพที่เพียบพร้อมไปด้วยบริการกับรอยยิ้มที่ประทับใจของแอร์โฮสเตสเพื่อให้สื่อมวลชนได้ศึกษาเส้นทางการค้าการลงทุนเส้นทางสายการบินเที่ยวบินตรงหนึ่งชั่วโมงจากท่าอากาศยานดอนเมืองสู่ท่าอากาศยานแม่สอดไปกลับเพียงสองชั่วโมงได้ทุกวันวันละสามเที่ยวบินเพื่อให้การเดินทางของพี่น้องชาวอำเภอแม่สอดจังหวัดตากและพี่น้องชาวจังหวัดเมียวดีประเทศสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาได้ใช้เส้นทางดังกล่าวในการอำนวยความสะดวกในธุรกิจได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเพื่อผลักดันให้เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากแม่สอดเมียวดีเป็นศูนย์กลางการค้าอาเซียนบนเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจ East West Economic Corridor อี เวค ในการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี ได้อย่างมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น
หมดเวลาของการรายงานข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงาน ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมได้ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และสุดท้ายในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอด สวัสดีค่ะ